พี่จุ๋มเข้ามาอีก
ดอยเต่ามันเฮากันดานหมู่เฮาจากบ้านไปหางานทำ
ไปเลย
ทำงานซอกเบียหาเงินลำบากเหลือเกินตากแดดหน้าดำ ทนเอาละหนักเบาชาวคำ ทนเอาละหนักเบาชาวคำ มันแสนชอกช้ำทำงานหาเงิน ไอ้หนุ่มดอยเต่ามันเช้าหัวโจยคิดมาคิดไปมันน้อยใจจะเล่าแต่ก่อนบ้านเฮาดอยเต่าเมินมาลำบากหนักหนาน้ำตาเฮาโหลยพอถึงหน้าฝนเหมือนคนมีกรรมไรนาที่ทำน้ำท่วมทั่วโปยอดอยากแต่เราดอยเต่าเฮานี้เอ็นดูน้องตี้จะป่วยพึ่งโผยพอถึงหน้าหนาวก็หนาวกันเม็ดเป็นหกเดือนเจ็ดก็ฮ้อนเลือดโจยแม่แรงแห้งน้ำจะทำจะใจจะไปพึ่งไก่น้ำกินบ่มี ดอยเต่าบะเดียวเจริญซอกเบียหาเงินมวนอกมวนโจย ทางการทำจุนพัฒนาทำให้ไถนาน้ำท่าแสนสบายหนทางลาดยางมาต่อย หนทางลาดยางมาต่อยบันป่าบันดอยไฟฟ้ามาถึง ดอยเต่ามันเฮาบ่เดียวหมู่เฮาเก็บเกี่ยวเอาปลาอาหาร อยู่ดีกินดีน้องตีสำหานเธอปลาอาหารสมบูรณ์พูนผล รัฐบาลช่วยเหลือทุกคนบ่อับบ่จนทุกคนมวนจอยมันแบ่งที่ดินทำกินให้นาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกผักปลูกหมอยพี่น้องหมู่เฮาจะดอยเต่าพลอยก็จืดก็จอยปิดบ้านเสยเด้อ ดอยเต่าประเดียวเจริญโซเฟียหาเงินม่วนอกม่วนจ่อย ทางการคำจุนพัฒนาทำให้ไทยนาน้ำท่าแสนสบาย หนทางลาดยางมาต่อย หนทางลาดยางมาต่อยบ้านป่าบ้านดอยไฟฟ้ามาถึง ปิดบ้านเสดอพี่น้องหมู่เฮามากินแกงไก่ใส่ผักเหมือนลำจะเบยจะเบย
ขอบคุณนะคะ
ได้บุญด้วยกันได้บุญด้วยกัน
ได้แล้วแหละ
เอามา
อ่ะไป ย่อ ยก วาง ซ้ายก่อน ย่อ ยก วาง จังหวะสามประกบมือย่อ ยก วาง มือเข้ามาอยู่ข้างหน้าไม่ต้องยื่นไปนะ น้องกัน มืออย่ายื่นไปอย่างนี้
ตัวเล็กแตงตา
อ้าวก้าวที่สี่ย่อ ยก ขาขวาค่ะ เอาใหม่ เมื่อกี้ชิดกันนะเอาอะไร ย่อ ยกขาขวา วาง ย่อ ยกขาซ้ายวาง ต่อไปกลับไปด้านหลังกลับหลังหัน ย่อ ยก นับหนึ่ง ย่อ ยก นับสอง ย่อ ยก สาม ย่อ ยก สี่ ซ้ายออก ย่อ ยก ห้า อันนี้แหละ มือไปห้ากับห้าก็เป็นสิบ
อ๋อไปห้ากับห้าเป็นสิบ
จ้ะ ต่อไปบิดเบาๆเดี๋ยวเราก็จะไปทิศโน้นเหมือนเดิม
เอาเอาตีนให้พ่องก้นคุณครูขาฝั่งเอาปะ
ใส่ไปด้วยกันมันเยอะ
เอาเอาเอาอีกก่อนนะ
เอ้ยจะพูดแล้วเหรอ
เอาทำคุณครูขา
อ่ะหันหน้ามาที่เดิม
วีทัศนีเข้าใจไหม เดี๋ยวจะบัตตัน
ขานี่มันหงาย